สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junie Channel ค่ะ ก็วันนี้คุณแม่ ก็คือ Halloween ลุคที่2แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็คือฉากเฉิกมีเยอะมากขึ้น หลังจากที่คลิปแรกเป็นฉากขาว นี่แหละ วันนี้ก็มีฉากเยอะมากขึ้นอลังการแบบนี้เลยคุณแม่ ก็คือใช้ฉากแบบนี้จนจบนั่นนะนะคะอ่ะ มาเริ่มกันเลยจ้า ก็คือนี่เราจะแต่งจากแบบนี้นะคะ ให้กลายเป็น แบบนี้ สวยมากคือเอาจริงๆนะคือแบบเฮ้ย คนอะไรสวยขนาดนี้วะ สวยจนเหนื่อย มาค่ะเริ่ม
Yeah, wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night. Yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Junie Channel.
นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาติดกลิปนะคะติดกลิปขอบคลีนหน้ากันก่อนเนาะแม่เนาะ เพราะว่าแบบโอ้ช่วงหน้ามันเดี๋ยวแต่งหน้าไม่ติดนะคะ ก็ลบหน้าง่ายๆนะคะคลีนหน้าง่ายๆด้วยทิชชู่เปียกปกติเลยคุณแม่ หนึ่งแผ่นมา เช็ดนะคะอุ้ยวันนี้ลืมเอากระจกขึ้นใหม่เนาะคือถ่ายสตูใหม่ไงเอ้ยอาจจะมี spoil ถ่ายสตูใหม่นะคะไม่ได้ถ่ายห้องเดิมนะ อันนี้คือสตูดิโอใหม่นะคะ นี่เช็ดออกไปให้หมด ความมันความอะไรนะคะเพราะยังไม่ได้ล้างหน้ามานะคะวันนี้เราจะมาแต่งลุคอะไรกันให้ทาย ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าลุค The Nun เพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นในปกคลิปไงล่ะคุณเจยังไง งงปะล่ะงงค่ะ นะอ่ะ มาขั้นตอนต่อไป นะคะมากับขั้นตอนแรกนะแม่ก็คือ ลุค The Nun เนาะขั้นตอนแรกก็ยังไงลงผิวเหมือนเดิมก็คือบอกเลยว่า ลุค Halloween ปีนี้ลงผิวตลอดกาลจ้ะไม่เคยได้เห็นสีผิวจริงเลยนะคะก็เหมือนเดิมเลยจ้ะตัวนี้นะคะใช้เป็นสี paint นิ้วนะคะตัวนี้ คือบอกเลยว่าตัวนี้นางดีมากเลยนะคือติดทนมากคล้ายๆรองพื้นเลยแต่แค่ไม่แห้งเนาะก็คือต้องใช้แป้งเซ็ตถ้าไม่มีแป้งก็คือแบบนางจะไม่เขาเรียกว่าไง ก็คืออาจจะไหลอาจจะเยิ้มได้แต่ถ้ามีแป้งล็อกก็คือเหนียวตึบเหมือนรองพื้นเลยนะคะอ่ะ มาจ้า นะคะพอลงพื้นประมาณนี้แล้วอ้าวตลกมาก ก็คือเบนลงคอนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องลงหมดเนาะแล้วก็ต่อมานะคะลงแป้งฝุ่นสีขาวเนาะเพราะว่าลุคที่แล้วไม่เลิศเท่าไหร่เพราะว่า ลงแป้งฝุ่นที่มันมีสีอะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเลิศแต่ว่าวันนี้ลงสีขาวนะคะแบรนด์อะไรก็ได้ลงไปเถอะ อันนะคะพอลงหน้าได้ feel นี้แล้วก็คือแบบคะแนนน่าจะไม่หยีแล้วเนาะแล้วก็จะมาลงตากันต่อลงตาลงปากอะไรอะไรเลย feel นี้นะคะด้วยนี่เลยจ้าสีนิ้วนะคะสีดำเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแป๊บนึงนะ คือนางเลอะ คือเราจะมา ทาปากทาตากันด้วยสีนิ้วสีดำนะคะ ตัวนี้เลยก็คือเป็นสีนิ้วเหมือนกันนะ อ่ะมา เริ่มมา นะคะถ้าสภาพเราเป็นเหมือนหนูแต่งหน้าอย่างนี้นะคะก็คือมาถูกทางแล้วอ่ะก็มาลงแป้งเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อเซตเครื่องสำอางจ้า นะคะ หลังจากที่เราลงแป้งเสร็จก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะแม่เนาะอ่ะแล้วก็หาแปรงสักแปรงนะคะ มาเนาะแล้วก็สีดำนะคะ อันนี้ใช้เป็นผ้าหรือของอะไรไม่รู้ว่ามันแตกไปแล้ว แต่ว่าสีดำมันสวยนะคะนี่ใช้สีดำนะคะ ลงที่เดิมให้มันซ้ำให้มันแบบดำกว่าเดิมเนาะ อ่ะลงไปเลยจ้าขยี้ไปให้เยอะที่สุดนะคะ นะคะหลังจากที่เรา <coughs> ได้ลงย้ำอายแชโดว์ไปนะคะ ก็เติมรอยร่องน้ำปากมานะคะ แล้วก็จมูก แล้วก็โหนกตรงนี้เราก็คือแบบไล่ให้มันเกินหน้าคนไปเลยเนาะเพราะว่าเราเป็นผีนะคะ คือขอพูดอย่างนี้ก่อนว่า ที่ฉันแต่งลุคนี้ขึ้นมาคือบอกเลยว่าลุคนี้น่าจะเป็นลุคที่ง่ายที่สุดสำหรับการแต่ง Halloween ปีนี้ของฉันแล้วเนาะก็คือที่ หยิบยกลุคนี้ขึ้นมาแต่งอะเพราะว่าอยากเห็นทุกคนนะแต่งลุคนี้ตามฉันเพราะว่ารู้สึกมันง่ายมันแต่งง่ายที่สุดแล้วเนาะก็แค่ ซื้อสี paint หน้ามา paint ไม่มีตังค์หรือว่าแบบสั่งไม่ทัน แป้งปกตินะคะผสมน้ำทาค่ะ จบเลยหรือว่าลองพื้นผิดเบอร์ก็ได้เนาะแล้วก็อายแชโดว์สีดำฉันว่าทุกคนแทบทุกคนจะมีนะคะก็คือเนี่ยใช้อายแชโดว์สีดำปกติก็ได้ น้องไม่ต้องใช้สี paint หน้าสีดำทาก่อนแต่ว่านี้ฉันทาให้มันเพื่อดูแบบ สมจริงแล้วก็เพื่อให้นางดู แน่นมากขึ้นดูโทนมากขึ้นนะคะ เห็นไหมล่ะแค่นี้ก็เป็นผีได้แล้วนะ คือไม่ต้องแพงอะไรเลยชุดก็ใช้เป็นชุดเดทยาวเดี๋ยวจะมาพามาบอกวิธีการทำหมวกผีกันนะคะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลย นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นสี paint นิ้วเหมือนเดิมนะ หรือว่าใครที่ไม่ใช้สี paint อะ อายไลเนอร์ก็ได้อ่ะ อันนี้ฉันบอกวิธีแล้วง่ายๆเลยอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ อ่ะบีบมานะคะสำหรับใครที่ใช้สี paint อายไลเนอร์ก็คือมันเป็นหัวแปรงอยู่แล้วเนาะไม่ต้องแต่ถ้าใครใช้สี paint นะ นี่แนะนำให้ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ นี่อ่ะแปรงแบบนี้หรือไม่ก็ใช้เป็นแปรงแบบ พู่กันวาดรูปแหลมๆได้เลยนะแม่นะ นะคะ ก็แค่นี้เลยเสร็จแล้ว ง่ายๆเห็นไหมบอกไปว่าลุคนี้ง่ายมากๆจริงๆสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นเนาะก็แค่นี้ได้เลยเจ๊ก็คือไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ แล้วก็แอบไปเติมสีดำตรงตามาเพิ่มนิดนึงเพราะว่า ลุคของนางอะมันตาดำกว่านี้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะแต่งตามจริงๆแล้วนี่คือมือพลาดไปนิดนึงเนาะก็คือปากมันฉีกเกินจริงๆมันต้องกลมๆนะนี่ติดปากฉีกนิดนึงนะคะอ่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาสอนทำหมวกนะจ๊ะ มานะคะ เราจะมาเริ่มทำหมวกแม่ชีกันนะนี่คือแบบคนงบน้อยเลยนะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เสื้อคอปก1ตัวจ้ะ เสื้อแบบไหนก็ได้นะ ขอแค่เป็นคอปกแบบนี้นะคะ คือ คุณจะเอาเสื้อแบบไหนก็ฉันว่าทุกคนต้องมีในบ้านนะเสื้อคอปกอะนะคะ มาคลุมอย่างนี้เลย นะคะ ขั้นตอนแรกนะ เก็บผมไปก่อน ใครเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ เก็บผมเข้าไปนิดนึงเนาะ นี่ แล้วก็ติดอย่างนี้นะคะ ใครเป็นผู้หญิงเก็บผมเข้าไปนิดนึงนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำนะ อุ๊ย น่ากลัวแล้ว คุณเจยังไง น่ากลัวเกินไปไหมอ่ะ ใช้กิ๊บดำนะคะ ติดนะคะ ลงไปอย่างนี้ เลยนะคะ ใครกลัวไม่แน่นก็ติดเยอะๆไปเลยนะ มันไม่ได้อะไรนะ ติดไปเลยตามฟิล อันนี้คือเทคนิคเลย นะคะ เนี่ยติดไปได้เลยเนี่ย ตามผมตามซอกตามผมตามอะไรเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้เสื้อยืดนะคะ สีดำแบบนี้เลย เสื้อยืดอะไรก็ได้ สีดำนะ มาคลุมนะคะ คลุมยังไงคะ คลุมอย่างนี้แหละ เราดูนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ คือต้องจับอย่างนี้นะ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ โซะ คลุมยังไงเนาะ เดี๋ยวนะ ขอเป็นคอกลมนะคะ โซะ มันจะยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบสำเร็จเนาะ ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบสำเร็จใส่ยังไงนะคะ แล้วก็ดึงผ้าสีขาวเสื้อเราเข้ามาข้างในนะ ให้เหลือแต่ปกเสื้อ แล้วก็ดึงนะคะ ปึ๊บ เอาแขนเสื้อยืดเดี๋ยวอ่ะก่อนแป๊บนึงนะ ค่อยๆดึงนะอย่ารีบร้อนนะ ดึงเสื้อยืดลงมา ซ้อนเสื้อยืดมันลงมา ปึ๊บนี่แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ อย่างนี้แม้แค่นี้ง่ายๆฉันเชื่อว่าทุกคนแต่งตามได้แฟนด้อมฉันแต่งตามได้เอ้ยมีด้อมยังก่อน เห็นไหมแค่นี้เลยแล้วก็ติดกิ๊บกับเสื้อยืดแล้วก็ เสื้อคอปกนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้ง่ายสุดๆอะ คือไม่มีใครทำไม่ได้อะเด็กแต่งตามกันได้นะจริงๆอะหนูๆแต่งตามกันได้ลูก คือลุคนี้ง่ายมากคืออยาก create สักหนึ่งลุคที่แบบ ให้ทุกคนแต่งตามกันได้นะคะ ก็เลยได้มาเป็นลุค The Nun ลุคนี้เนาะ ก็คือทุกคนแต่งตามกันได้จริงๆอะ แล้วก็ใครจะเอาไว้เอาแขนเสื้อไปอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวขอลองเก็บ อันนี้คือฉันก็ไม่เคยลองทำเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากลองเก็บเข้าไปน่าจะไม่เลิศเนาะไว้อย่างนี้แหละ เฮ้ยเหมือนแล้วยังไงคุณเจ อ้ายน่ากลัวเฮ้ยน่ากลัวอ้ายน่ากลัวน่ากลัวจังเลย <laughs> อ่ะ finish look กันได้เลยจ้า ทุกคนคือฉันลืมอะไรไปอย่างหนึ่งคืออาจจะน่าแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าแบบลืมอันนี้ลืมจริงๆเนาะก็ว่าทำไมมันไม่ complete วะคือกำลังจะถ่าย finish look ก็เลยเอาเก้าอี้ออก นี่จ้ะ อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของเรา Oreo Oreo อ่ะฉันขอถือกลับด้านเพราะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์ Oreo นะคะตัวนี้อร่อยมาก Oreo อันนี้คือบอกเลยว่า ไว้ ทั้งอร่อยทั้งได้สาระนะแม่ อ่ะคือขอจะตั้งกล้องยังไงดี อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะคือ ฟันนางต้องดำใช่ไหมเราก็ต้องกิน Oreo นะคะ Oreo นะคะแล้วก็หักเป็น2ชิ้นนี้นะกินครีมเข้าไปค่ะ กินครีมก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งกินพร้อมกัน อร่อย ปึ๊บ
Yeah, wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Junie Channel.